ในอีก 2 ปีข้างหน้านะคะ กิจการประปาไทยก็จะมีอายุครบ 100 ปีแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ การประปานครหลวงได้บูรณะโรงงานผลิตน้ำสามเสนก่อตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้การประปาไทยค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ เราจะไปติดตามรายงานพิเศษ 100 ปีประปาไทยพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้กันค่ะ
น้ำเป็นสาธารณูปโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เกือบทศวรรษแล้วกับการก้าวเข้าสู่100 ปีการประปาไทย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงมีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ทรงตระหนักว่าน้ำสะอาดมีความสำคัญต่อสุขอนามัยของพสกนิกร ซึ่งการประปากรุงเทพเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2457 สำเร็จลุล่วงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นจุดเริ่มต้นของการประปาไทยอย่างแท้จริง สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้การประปาไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2556 นับเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนแนวใหม่ที่จะบอกเล่าความเป็นมาเกือบทศวรรษของการประปาไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งยังช่วยปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำและเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ไทยที่มีต่อการพัฒนาและส่งเสริมงานด้านระบบการประปาค่ะ โรงงานผลิตน้ำสามเสนประกอบด้วยอาคารโรงสูบน้ำอาคารโรงเกรอะน้ำถังตกตะกอน1และ2อาคารโรงกรอง1และ2ที่ขังน้ำบริสุทธิ์เรือนรับรองเจ้าพระยายมราชและที่รวมกุญแจไฟฟ้าหรือว่าหอกุญแจอาคารหลังนี้ได้รับการบูรณะซ่อมแซมทั้งภายนอกและภายในอาคารทาสีเหลืองหมากสุกซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายทางตะวันตก มีเครื่องสูบน้ำดิบจำนวน3เครื่องและเครื่องสูบน้ำประปาจำนวน4เครื่องทำหน้าที่สูบน้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ส่งผ่านคลองน้ำประปาเข้าสู่กระบวนการผลิตและสูบจ่ายน้ำประปาที่ผ่านกระบวนการผลิตไปสู่ประชาชนค่ะ สำหรับอาคารโรงเกลอะน้ำเป็นอาคาร 3 ชั้น สมัยก่อนได้ใช้พื้นที่บริเวณ 1 และ 2 เป็นที่เก็บสารส้มก้อนที่สั่งมาจากประเทศเบลเยียมค่ะ ส่วนบริเวณชั้น 3 ของอาคารนะคะ มีถังไม้บรรจุสารส้มที่ส่งมาจากต่างประเทศ มีเครื่องจ่าย 1 ชุด รูปร่างเป็นกรวย 6 กรวย และมีท่อต่อจากถังสารส้มมา ก็มีก๊อกบังคับ ตั้งอัตราไหลได้ เพื่อจ่ายไปยังท่อน้ำดิบก่อนเข้าถังเกรอะ และมีเครื่องทำลมสำหรับละลายสารส้มค่ะ ทั้งนี้ผู้ว่าการประปานครหลวงประกาศวิสัยทัศน์ว่าการประปานครหลวงจะเป็นองค์กรประปาอันดับหนึ่งในกลุ่มประเทศอาเซียน พร้อมทั้งยกระดับบริการให้มีมาตรฐานสากล หวังสร้างความพึงพอใจต่อผู้ใช้น้ำโดยทั่วกัน นิตยาดวงแก้วถ่ายภาพ ปุณธนิตาวากดวน รายงาน